การที่ประเทศไทยเป็นสุภาพบุรุษแล้วมันได้อะไร ดูแลเชลยศึกอย่างดีทำฟันให้ สุดท้ายทหารไทยก็ต้องขาขาดอีก ผมไม่ได้ต้องการสงคราม ผมต้องการความยุติธรรมและความเท่าเทียม การเป็นสุภาพบุรุษควรทำกับคนที่เท่าเทียมกัน เราอย่าเป็นสุภาพบุรุษกับ สิ่งที่ไม่เท่าเทียมกับเรา มันไม่ดีนะครับ
พี่น้องของผมได้เสียขาไป แต่ผมก็ยังไม่เห็นนักสิทธิ์คนไหนที่ออกมาเรียกร้องให้พี่น้องของพวกผมเลยนะครับ ที่ของที่ทำไมเวลาของเรียกร้องให้เขมรเนี่ยออกมาจังเลย ของประเทศตัวเองแท้ๆพลเมืองของตัวเองแท้ๆไม่เห็นออกมาพูดอะไรสักคำหายเงียบเข้าไปไหนก็ไม่รู้ ฝากด้วยนะนักศิษย์ทั้งหลาย
ขอเป็นตัวแทนทหารนับแสนนายออกมาพูด พวกเราไม่ต้องการคำชื่นชมในเวลาที่พวกคุณลำบาก ที่พวกเราไปช่วยเหลืออะไรก็ตาม แต่เวลาที่คุณสบาย อย่าด้อยค่าดูถูกพวกเราเลย หน้าที่ของพวกเราคือ ปกป้อง รักษา ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยชีวิต